กับผมร้อยตรีวินยู พรหมชมชา ประธานคณะกรรมการชุมชนสามัคคี2ชุมชนของเราเป็นชุมชน
เฉยๆนะครับ ก็ทางกองทัพอากาศนะครับ โดยกองเริ่มลำดับพิธีการเลยนะครับ เรียนผู้บังคับการกองบิน 23 ให้ทำหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินสามัคคี 2แห่งนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับโครงการสร้างศาลาประชาคม ชุมชนสามัคคี 2 ณ ชุมชนสามัคคี 2 ตำบลหมากแข้ง คณะจักร3และก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ได้รับรู้ นำเสนอภาพระหว่างดำเนินก็มามอบ สร้างโครงการสร้างศาลาประชาคมชุมชนสามัคคี 2 นะครับ โดยสร้างนะครับ ก็สวยงามดังที่ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเห็นนะครับ ขอบคุณมากครับนะครับ ก็ขออนุญาตเทศมนตรีนครอุดรธานีครับผมครับ ท่านต่อไปครับ ร้อยตรีพิญญูพรหมชุมชาครับ ประธานคณะกรรมการชุมชนสามัคคี 2ครับ ท่านต่อไปครับ ท่านกิติพัฒน์อินทิราชครับ ที่ปรึกษาพิเศษนายกเทศมนตรีนครอุดรธานีครับ และท่านรัตดาวันสุขศาลาครับ ที่ปรึกษาพิเศษนายกเทศมนตรีนครอุดรธานีครับ สุโขทัยสมศรีใสครับ เสนาธิการกองบิน 23 ครับ และท่านต่อไปนะครับ นาวาอากาศโทหลินลุยเซียงลอย หัวหน้าหน่วยบินแยกกองทัพอากาศสิงคโปร์ครับ และที่เห็นข้างๆท่านนะครับ ก็เป็นทหารอากาศสิงคโปร์อีก 4 ท่านนะครับ เลยครับคุณพ่อครับ
เรียนกร303 คนนะครับ ในวันนี้ท่านและคณะได้สละเวลาอันมีค่ามาเยี่ยมเยือนชุมชนของเรา ทำให้เราได้มีโอกาสให้การต้อนรับท่านและคณะ ในนามตัวแทนของชุมชนสามัคคี2ผม ขอต้อนรับทุกท่าน ที่มาในวันนี้ ผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านและคณะจะมีความสุขเอี่ยมเอมใจในฐานะผู้ให้ พึงพอใจที่จะเห็นชุมชนสามัคคี2ของเราเป็นชุมชนที่ดี มีคุณภาพ มีความรัก สมัครสมานสามัคคี เราจะเป็นภาคีเครือข่ายที่ดีของกองบิน 23 และกองทัพอากาศสิงคโปร์ตลอดไปครับ
นะฮะ พร้อมกับ หน่วยเลยนะ กองทัพอากาศสิงคโปร์ ได้ มอบอาคาร ถือว่าเป็นอาคารอเนกประสงค์ให้กับพี่น้องชาวชุมชน สามัคคีได้ใช้ นะในการ ในกิจกรรมเกี่ยวกับชุมชน นะครับซึ่งจาก การที่ได้ เห็นในพื้นที่แล้วนี่เป็นที่โล่ง นะฮะและท่านจะให้ความกรุณา นะครับมาทำให้เป็นอาคาร ซึ่งจะได้เป็นการ ใช้อาคารให้คุ้มค่าและเกิดประโยชน์ที่สุด ผมเชื่อว่าพี่น้องชุมชนสามัคคี คงจะ มีความสุขนะครับ มีความสุขแล้วก็ จะลึก ความรู้สึกดีๆที่ ทุกท่านได้กรุณา นำอาคาร เป็นที่ใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด ในกิจการของทางชุมชน เทศบาลเอง ก็อาจจะ ส่งเสริม ในอะไรที่มันขาดนะฮะเดี๋ยวทางชุมชนก็คงจะร้องขอมา ก็เพิ่มเติมถือว่าท่านนำร่องนะฮะนำร่องให้กับชุมชน ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีและก็มีประโยชน์อย่างยิ่งก็ขอกราบขอบพระคุณท่านเสนาธิการกองบินนะครับที่ท่านได้กรุณาพร้อมมาพร้อมกับคณะนะครับ
ของกองบิน 23 นะครับ และกองทัพอากาศสิงคโปร์ครับก็วันนี้ก็รู้สึกยินดีครับและเป็นเกียรติที่ได้มาส่งมอบ อาคาร ศาลาประชาคมชุมชนสามัคคี 2 ในวันนี้นะครับ สาเหตุก็คือเพื่อเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ที่ดีนะครับระหว่าง ชุมชนนะครับกับกองทัพอากาศนะครับ ก็ กองทัพอากาศไทยกับกองทัพอากาศสิงคโปร์เนี่ยเราก็ จริงๆแล้วก็เป็นมิตรที่ดีต่อกันเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกัน เรามีอะไรเราก็แบ่งปันกันนะครับ ก็ที่ทางสิงคโปร์เขามาฝึกบินที่บ้านเราก็ เพื่อหลายๆเรื่องหลายๆเรื่องเราก็ได้ประโยชน์หลายๆเรื่องกับที่เขามาบินที่บ้านเราครับในเรื่องของ แลกเปลี่ยนความรู้ครับ ในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเรานักบินเราก็ได้อะไรจากเขาค่อนข้างเยอะนะครับกองทัพอากาศไทยก็ได้อะไรจากสิงคโปร์ค่อนข้างเยอะสิงคโปร์เขาก็มาอยู่ที่นี่ก็หลายๆท่านอาจจะรู้ข่าวแล้วเขามาอยู่หลายปีแล้วมาอยู่นานแล้วเขาก็มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้แหละไปตามชุมชนต่างๆ สร้าง สาธารณประโยชน์อะไรต่างๆให้กับชุมชน ของอุดรธานีค่อนข้างเยอะนะครับก็ สุดท้ายนี้ก็ อยากจะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็ หากมีสิ่งใดที่ทางชุมชนนะครับ ต้องการ ที่ขอความช่วยเหลือหรืออะไรต่างๆเนี่ยทางกองบิน 23เนี่ยยินดีนะครับ ยินดีที่จะ สนับสนุนตามกำลังความสามารถของเรานะครับ
ตลอดครับเพราะว่าเราได้ รับน้ำใจที่ดีกับทุกท่านตั้งแต่เรามาอุดรธานีเป็นประจำครับ เราได้มาช่วยชุมชนพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านเพื่อแสดงความห่วงใยครับ แล้วพวกเราหวังว่าพ่อแม่ ทุกท่านในชุมชนนี้ได้ประโยชน์จากโครงการนี้ เราสร้างศาลาประชาคมอยากให้สถานที่เหมาะสมที่ ได้ทำกิจกรรมต่างๆหลายอย่างครับ ผมต้องขอขอบคุณที่ให้โอกาสพวกเราได้ ช่วยพ่อแม่พี่น้องในชุมชนนี้ครับ สุดท้ายนี้ขอให้ท่านประสบความสำเร็จ สมปรารถนาทุกประการและก็สุขภาพแข็งแรงทั้งกายและใจครับขอบคุณ
บินแยกกองทัพอากาศสิงคโปร์ ได้มาสำรวจพื้นที่ และได้คัดเลือกที่จะพัฒนาชุมชนสามัคคีสองของเรา โครงการการสร้างศาลาประชาคมชุมชนสามัคคีสองประกอบด้วย การสร้างศาลาประชาคม สร้างห้องสุขาติดตั้งระบบไฟฟ้า ติดตั้งหลอดไฟติดตั้งพัดลมและทาสีอาคาร เนื่องจากเดิมชุมชนของเราไม่มีศาลาประชาคม จึงไม่สะดวกในการดำเนินกิจกรรมส่วนรวม เมื่อท่านมาดำเนินการโครงการนี้ทำให้ชุมชนของเรามีศาลาประชาคมที่มีความพร้อมในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ชุมชนสามัคคีสองต้องขอขอบคุณท่านและคณะ ที่ได้มี มิตรไมตรีจิตห่วงใยและเห็นความสำคัญของชุมชนของเรา จากนี้ชุมชนสามัคคีสองจะได้ใช้ประโยชน์ในสิ่งที่ท่านได้มอบให้ และพวกเราจะดูแลรักษา เพื่อให้ได้ ใช้นานๆโดยหวังไว้ในโอกาสหน้าต่อไป ตลอดไปขอบคุณครับ
ครับผม ลำดับต่อไปครับเป็นการส่งมอบโครงการสร้างศาลาประชา
สะดวกเปิดไหม ขออนุญาตครับ ขออนุญาตครับ ไม่ได้เลย หนึ่งสองสาม อีกภาพครับหนึ่งสองสาม
แรกให้หน่อยเดี๋ยวขอพื้นที่ ตรงนี้เดี๋ยวเข้าภาพโดยรวมทั้งหมดก่อน โอเคได้ไหมเอ่ย
อ๋อ
ขออนุญาตเคลียร์สถานที่นะครับ เดี๋ยวเอาโต๊ะนี้ออก จะได้มีพื้นที่เยอะๆเดี๋ยว ครับขออนุญาตเรียนเชิญเลยครับ เรียนเชิญเลยครับ ครับผม
เหลือคนนึงเหลือคนนึง
ตัวเลือกสุดท้าย ตัวเลือกสุดท้ายถ้าผ้าขาวม้าเหลือก็ โอ้คุณแม่ขอบคุณครับ กระเซ้าเย้าแหย่เพื่อรอยยิ้มเนาะ ครับ ขออนุญาตทุกท่านเลยครับทุกท่านเลย
ถอยหลังไปนิดนึง
เมื่อผูกผ้าขาวม้าแล้วเสมือนประหนึ่งว่านะครับ ถ้าพร้อมแล้วมองกล้องเลยครับยิ้มไว้
โอเค ท่านเข้าด้วยนะครับ ขออนุญาตมองกล้องมองมีกล้องหลักครับโอเค หนึ่งสองสาม ภาพครับหนึ่งสองสามขอไลค์รูปหนึ่งเย้ ขอมือขวาค้างไว้ครับเย้ สู้ๆครับ
ชุมชนสามัคคี2ของเรานะครับได้รับความเอื้อเฟื้อนะครับ